สวัสดีครับ พบกับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ วันนี้มีพระมาให้ชมให้เลือกให้ซื้อกันนะครับ วันนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นพระย่อยครับวันนี้ครับ วันนี้สงวนสิทธิ์สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับบริการเก็บเงินปลายทางวันนี้ยังไม่มีครับ วันนี้เป็นรายการ พระแบบราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับขอขออนุญาตสำหรับผู้ที่พร้อมโอนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ก่อนอื่นขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่องหลากหลายพระเครื่องครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ สนใจองค์ไหนนะครับทักไลน์มาได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ดูแล้วชอบดูแล้ว น่าจะไปต่อได้ก็ ปิดได้เลยครับ เดี๋ยวมาชมพระกันครับ องค์แรกนะครับเป็น เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงผสมปูนนะฮะ ครับด้านหลังจะเป็นรูปกงจักรนี่ครับแบบเป็นหมึกปั๊มนะฮะ นี่ครับ องค์นี้ เปิดไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับไม่ถึงสองร้อยนะครับขออนุญาต ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่พร้อมโอนเท่านั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าราคานี้จะไม่ยังยังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็น พระสมเด็จนะฮะ นี่ครับ อันนี้เอาราคาเท่ากับองค์เมื่อกี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ สำหรับท่านที่พร้อมโอนโอนมาได้เลยนะครับชอบองค์ไหน สามารถทักไลน์มา สอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ นี่ครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามีธุระต้องไปทำต่ออีกครับ ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์นี้เป็นรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์นะครับ ด้านหลังจะเป็นยัน ตรงนี้จะมีเส้นเกศาด้วยนะฮะ นี่ครับเป็น เส้นผมฮะเรียกเกศานะฮะติดอยู่ตรงหลัง ที่เป็นรอยปั๊มยันลงไปเนี่ยนะครับ องค์นี้เอาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ สภาพยังดีอยู่นะฮะอาจจะมี รอย บิ่นตรงนี้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่หักนะครับ องค์นี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ พร้อมส่งนะครับ รวมส่งแล้วครับ ขอให้สำหรับท่านที่พร้อมโอนเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับ ไม่ถึงสองร้อยครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปเป็น หลวงปู่ทวดครับ นะด้านหลังจะเป็นคล้ายๆรอยกาบหมากนะครับ องค์นี้เอาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งนะครับ ราคานี้ สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเป็นรอยกาบหมากนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จพระสมเด็จปกโพนะครับ องค์นี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับ ราคารวมส่งแล้วนะครับ องค์นี้ ขอให้ให้ให้สิทธิ์สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับ อ่าอ่ายังยังช่วงนี้ขอสงวนงด บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะว่า ราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับ ชอบแล้วก็ทักไลน์มาปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปครับ องค์นี้เป็นพระ สมเด็จ เศียรบาทนะครับ หรือว่าอกคุดนะฮะ องค์นี้เอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ องค์นี้ ขอสงวนสิทธิ์ให้สำหรับผู้ที่พร้อมโอนเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปครับ องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะครับ องค์นี้ เนื้อหาดีนะครับองค์นี้ องค์นี้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ ยังยังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เอ่อเอ่องดงดวันนี้งดนะฮะ ครับ สำหรับท่านที่พร้อมโอนครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ ด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือนะครับ องค์นี้เอาแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ รวมส่งนะครับสำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นหลวงหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นรอยรอยกระดานรอยกาบหมากนะครับ องค์นี้เอาเอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่มแล้วนะครับ อขอสิทธิ์สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จหูใบสีนะครับ แต่เป็นสมเด็จเก้าชั้นครับหูใบสีนะครับ องค์นี้เอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งครับ ให้สิทธิ์สำหรับผู้ที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ยนะครับ ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ครับ รวมส่งแล้วนะครับ องค์นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อ ขออนุญาตนะครับ หลวงพ่อนิยมครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันแล้วก็มีรูปเสือนะฮะ วัดป่า หลักร้อยนะครับ หลวงพ่อนิยมครับ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับไม่ถึงสองร้อยนะครับ ครับสำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ รวมส่งแล้วนะครับ หลวงพ่อนิยมครับด้านหลังเป็นมีเป็นอักขระเลขยันนะครับแล้วก็เป็นเสือเป็น นะครับเป็นพระโลหะนะครับ รูปเหมือนปั๊มครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ อันนี้สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ครับเราชมรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็นเหรียญ เม็ดแตงเต่านะฮะ นะครับ เป็นรูปพระพุทธนะฮะ เดี๋ยวมา ชมรายละเอียดนะฮะ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังเป็นรูปพระพุทธกลับลงนะฮะ วัดไร่แตงทองนะครับ น่าจะมันปีห้าหกครับ เหรียญนี้เอา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันครับ เหรียญเต่าเล็กเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งนะครับสำหรับ ให้สิทธิ์สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับ เพราะราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับไม่เกินสองร้อยนะครับ ครับเดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็นพระสมเด็จครับ องค์นี้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งเลยนะครับสำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สนใจสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับสนใจองค์ไหนดูแล้วชอบครับปิดได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับด้านหลังเป็นรอยปั๊มยันนะครับโอ้ยัน ดูเข้มขลังมากนะครับองค์นี้ องค์นี้เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ให้สิทธิ์สำหรับผู้ที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ รวมส่งแล้วครับ ให้สิทธิ์สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรูปเหมือน หลวงปู่ทวดครับ น่าจะเป็นเนื้อดินนะฮะแล้วก็ คุกลักมานะฮะ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ให้สิทธิ์สำหรับท่านที่พร้อมโอนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่ครับด้านข้าง สนใจสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ดูแล้วชอบสามารถปิดได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ชมรายการสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับ น่าจะมาเป็นยันไอเป็นตะกรุดพุ่มนะ แล้วก็น่าจะเป็น สายสิญจน์แดงอะไรเลยผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ ตะกรุดนะฮะน่าจะเป็นทางทางภาคเหนือหรือเปล่านะ เอาดอกนี้เอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะ นี่ครับเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ เนี่ย ร้อยแปดสิบบาทครับ รวมส่งนะครับสำหรับ ผู้ที่พร้อมโอนนะครับ ร้อยแปดสิบบาท สุดท้ายนี้ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องหลากหลายพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องทางช่องกดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ